หลายๆครั้งที่เราได้พูดคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาของวิชาชีพปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สายตาป้าจะบอกอยู่ว่าถ้าเรามีความจําเป็นที่เราประกอบอาชีพของเราเราจําเป็นจะต้องใช้สายตามากๆโอ้มันทํายังไงได้ล่ะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยอาชีพของเราเราก็ต้องทําทุกวันเออเราเป็นช่างนะเราเป็นช่างวันๆเนี่ยโอ้เชื่อมแล้วเชื่อมอีกอ้ยแสบหูแสบตาหรือบางทีช่างพ่นสีอย่างเงี้ยระวังหน่อยก็แล้วกันอย่าให้ทินเนอร์เข้าตานะหรือเป็น พ่อค้าแม่ค้าค้าขายอาหารตามสั่งขายพวกปิ้งขายพวกย่างขายอาหารรถเข็นอย่างเงี้ยนะหรือโอ้อาชีพเราก็ไม่ธรรมดานะจะต้องนั่งอยู่ในออฟฟิศทุกวันเลยนั่งจอนั่งจ้องจอคอมพิวเตอร์จอ้จองกันจน,จนตาแห้งตาแฉะบางคนมีหน้าที่อาชีพในการออกแบบเวลาออกแบบเนี่ยเนาะต้องหมกมุ่นอยู่กับแต่หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือบางคนเป็นอาชีพเ,เป็น QC ต้องเช็คคุณภาพสินค้าเ,เป็น ช่างเย็บผ้าช่างตัดผ้าโอ้หรือว่าสนเข็มมาคุณสอยส้อยชายเสื้ออย่างงี้ตรงนั้นสนเข็มสนเข็มทุกวันโอ้ทุกทุกอาชีพต้องใช้สายตาหมดเลยนะฉะนั้นการใช้สายตาในวิชาชีพของเราเนี่ยเราทํายังไงให,ให้ให้ใช้สายตาอย่างมีคุณภาพมากที่สุดทํายังไงที่เราจะดูแลให้สายตาเนี่ยอยู่กับเราไปให้คงยาวนานที่สุดมันมีวิธีการนะตั้งแต่เรื่องของอการ การใช้สายตาให้เหมาะสมกับอาชีพของเราเการพักผ่อนการรับประทานอาหารการเลือกอาหารการเลือกอาหารเสริมที่มีประโยชน์อย่าง t a าเกตอย่างนี้นะคะที่มาช่วยบำรุงสายตาของเราฉะนั้นมีความจําเป็นมากๆที่คุณเองก็จะต้องเรียนรู้ที่ตัวคุณเองจะต้องเ,ออเข้าใจตัวเองนะแล้วตัวคุณจะต้องซื่อสัตย์กับตัวเองก็คือว่าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าโอ้ยตาฉันจะกระพระ่าตาฉันจะกระ,ะมัวเอะตาฉันจะกะเบลอ ER, ทำไมเรามองอะไรไม่เห็นทำไมเรามันมืดบอดไปอย่างนี้ล่ะอันนั้นอะมันเป็นสัญญาณที่คุณจะต้องดูแลตัวเองแล้วคุณต้องไม่ละเลยคุณไม่ต้องทําร้ายตัวเองด้วยการที่บอกว่าไม่เป็นไรมัง้งไม่เป็นไรมัง้งอันนี้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะเรื่องของอการดูแลดวงตาของคุณนะคะถ้ามีปัญหามากๆรีบพบแพทย์คะ่ะโอ้ถ้าเราสูญเสียการมองเห็นไปเนี่ยชีวิตมันมันมัน,มน พลิกแน่นอนคุณชีวิตมันลําบากกับการใช้ชีวิตแน่ๆนะแล้วถ้าเกิดว่า,าคุณจะหาตัวช่วยเ,เราก็แนะนําคุณว่าให้คุณซื้อเถอะให้คุณสั่งเถอะทาเกตเนี่ยคุณอย่าไปเสียดายตางังเพราะว่ามีประโยชน์ต่อสายตาของคุณมากๆจริงๆทานเพียงแค่วันละหนึ่งแคปซูลเนี่ยช่วยในเรื่องของการมองเห็นที่แจ่มแจ้วชัดเจนเชื่อนะเชื่อเชื่อเถอะ,อถอะป้ามานั่งบอกทุกวันไม่หลอกกันนะคะไม่โกหกกันก็ติดต่อกับตัวแทนของเราได้นะคะทาเกต คือคำตอบของดวงตาโท